ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  isuzu d-max มอเตอร์ติด มอเตอร์ติดไม่ยอมหมุนเลยครับ โอ้ไม่ยอมไปเลย โอ้ โอ้มอเตอร์ติดมอเตอร์ติดครับมอเตอร์ติด โอ้ยไม่ยอมหมุนเลย isuzu d-max เตอร์ให้ใหม่นะครับแต่เป็นมอเตอร์มือสองนี่มันต้องมันมันต้องลื่นอย่างครับมันต้องลื่นนะฮะ มันต้องลื่นไม่ใช่เมื่อกี้หมุนไม่ไปเลย มันต้องลื่นนะครับมันต้องลื่นอย่างเงี้ย เมื่อกี้หมุนไม่ไปเลย อ่า ลองใส่ดูครับลองใส่ดูเปลี่ยนไปแล้วครับใส่ไปแล้วชิด resistance ก็ใส่ไปแล้วมอเตอร์ก็ใส่ให้แล้ว เดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะโอเคไหม เราสตาร์ทเครื่องลองดูนะครับ เปิดดูสิมาเปล่า เออมา แต่ลมสิแต่ค่อยๆ แต่ลมรู้สึกค่อยมาก ลมรู้สึกไม่ค่อยออกนะครับ ลมไม่ค่อยออก ใส่ตู้ตันหมดเลย เออดูดูเข้าไปนะ เออลมไม่ค่อยออกครับแต่พอลมมาแล้วลมไม่ค่อยออก เออ โอ้โห ใช้เลยใช้จริงๆเลย ฟิลเตอร์ ไม่น่าลมไม่ออก เออ my gosh เออ เจ็ด เปลี่ยนให้ใหม่ไปแล้วครับฟิลเตอร์เปลี่ยนให้ใหม่ไปแล้ว ฟิลเตอร์ใหม่เป็นคาร์บอนแล้วนะครับ ที่ลืมถ่าย เป็นฟิลเตอร์ใหม่เป็นคาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอน อ่าที่ลืมถ่าย นั่นแหละเปลี่ยนแล้ว ประกอบครับประกอบ รถ คนรู้จักกันครับคน รู้จักกันเอา ใช้ได้ก่อน รถรู้จักกันครับ เอาประหยัด ถูกดี <laughs> เอาประหยัด